ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็คงมาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องราวของพระเวสสันดรตามเดิม เมื่อวันก่อนได้มาจบลงตอนที่พระนางมัทรีกลับ เที่ยวติดตามหาลูกทั้งสองไม่พบในที่สุดพระนางก็เสียพระทัย ถึงขั้นกับสลบลงไปในวันนี้ก็จะขอต่อเลยทีเดียวเพราะว่าเรื่องราวของพระเวสสันดรนี้ บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็ฟังกันอยู่เสมอ หวังว่าคงสันทัดในเรื่องราวนี้ดี เป็นนั้นว่าในตอนนั้นพระเวสสันดร ได้ทรงเห็นพระนางมัทรีสลบลงไปก็ตกใจ ตกใจถึงกับพระองค์มีกายสั่นริกระริก ตกใจมากก็เป็นเรื่องธรรมดา คือว่าพระองค์คิดไม่ถึงความจริงที่พูดอย่างนั้น ก็ต้องการที่พระนางมัทรีไม่มีอันตรายถึงขนาดนี้ โดยเข้าว่าไทยว่าถ้าพูดกับพระนางดีๆ พระนางมัทรีอาจจะเสียใจ แล้วก็อาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้เพราะมีความรักลูกมาก แต่ว่าการที่พูดอย่างนั้นให้เพื่อให้พระนางมัทรีนี้ มีความโกรธขึ้นมา ความโกรธยังมีกำลังกล้าสามารถจะตัดความเสียใจออกไปเสียได้ แต่ว่าความเห็นของพระเวสสันดรตอนนี้พลาดไปบรรดาท่านพุทธบริษัท อาศัยที่พระนางมัทรียังเหนื่อยด้วย ไม่ได้มีการพักผ่อนตลอดวัน ตอนกลางคืนหลังจากฝันแล้วก็ไม่หลับ จิตใจก็มีความห่วงสองกุมารอยู่ตลอดเวลา ขั้นมาได้รับสดับพระราชสวามีตรัสคำปริพาทอย่างนี้ หาว่าไปมีชู้สู่ชายกับคนในป่า นี่ก็หมายความว่าท่านกล่าวว่าอาจจะเป็นชู้กับคนทันก็ได้คนป่าก็ได้ที่ไหนก็ได้ ในที่สุดพระนางมัทรีก็เสียใจ เสียลูกแล้วยังมาต้องเสีย กำลังใจเพราะพระราชสวามีไม่ไว้วางใจ แถมทั้งความเหนื่อยประดังเข้ามาอาหารไม่ได้บริโภค ในที่สุดก็หมดกำลัง ต้องสลบไป ตอนนี้พระเวสสันดรได้ตรัสว่าโอ้แม่มัทรีเพื่อนรัก เจ้ามาตายลงในขณะที่มีความลำบาก เป็นเวลาที่ไม่สมควร แล้วพี่จะทำยังไงกันนี่นี่รำพึงในใจแล้วกล่าวมาด้วย คิดเสียใจที่พระนางมัทรีต้องมาตายในป่า เมื่อคิดอย่างนี้แล้วจึงได้เสด็จลุกจากอาสนะ ปลายเข้าไปประคองพระนางมัทรีไว้ ทรงสัมผัสที่ทรวง จับที่อก ดูก็ทรงรู้ว่ายังไม่ตาย จึงได้วางแล้วก็รีบเอาน้ำมาประพรมให้เพื่อต้องการความสดชื่น แล้วก็ประคองเศียรพระนางวางไว้บนตัก แล้วก็ทรงลูบพระพักตร์ทั้งทั่ววรกาย พอสิ้นสติพระนางสิ้นสติไปถึงครู่ใหญ่ ก็กลับฟื้นขึ้นมาได้พอรู้สึกพระองค์ก็ดีนะ หมายความพอรู้สึกพระองค์ดีก็รีบลุกมาถวายบังคมทูลว่า พระทูลกระหม่อมแก้ว ข้าพระพุทธเจ้าอยากจะทราบว่าลูกรักทั้งสองของเราหายไปไหนพระเจ้าค่ะ ตอนนี้พระเวสสันดรจึงได้ตรัสว่าดูก่อนมัทรีน้องรัก ลูกรักทั้งสองนั่นพี่ได้ให้ทานแก่พราหมณ์ชูชกไปแล้ว ขอพระน้องนางจงหักใจทำความยินดีในการให้ทานร่วมกับพี่เถิด เพราะว่าเจตนาของพี่นี้มีว่าแม้จะเราจะมีชีวิตอยู่ ก็คงจะได้พบพราหมณ์ชูชก และลูกทั้งสองของเราอีกเป็นแน่ขอน้องอย่าเศร้าโศกเสียใจไปเลย ขึ้นชื่อว่าสัตบุรุษ เมื่อเห็นประโยชน์สูงสุดก็ควรจะเสียสละแม้แต่ดวงหทัยของตนเองก็สามารถจะให้ได้ พี่เองมีความปรารถนาพระโพธิญาณในภายหน้า จึงได้ให้ลูกรักเป็นทาน เพราะน้องนางย่อมมีส่วนในการที่เสียสละครั้งนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าน้องเป็นแม่ พี่เป็นพ่อลูกทั้งสองในถือกำเนิดจากการร่วมของเราทั้งสองคน ฉะนั้นขอน้องยังทำใจให้เบิกบานโมทนาในการบริจาคทานครั้งใหญ่กับพี่ครั้งนี้ด้วยเถิด เรื่องพระเวสสันดรในญาติโยมพุทธบริษัท ฟังเสียงอาตมาและรู้สึกว่าจะแปลกไป ในตอน10ตอนก่อนโน้นกำลังเป็นไข้หนัก เวลานี้ก็กำลังเป็นหวัด นะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทเห็นว่าเสียงแปลกไปก็โปรดทราบ ว่าการบันทึกเสียงเพื่อประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธบริษัท ถึงแม้ว่าจะป่วยไข้ไม่สบายก็พร้อมที่จะทำการทำอย่างนี้ไม่ได้ทำเพื่ออวด ทำเพื่อเป็นการต้องการสนองความดีของบรรดาท่านพุทธบริษัท โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องพระเวสสันดรหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์นี้ ญาติโยมพุทธบริษัทก็ทราบกันดี แต่ว่าบางตอน ในบางตอนอาจจะยังไม่ทราบบ้างก็ได้เพราะว่าจะต้องหามาจากหนังสือเล่มอื่น และเวลาหาหนังสือมันก็ไม่มีต้องหามาจากใจที่จำเรื่องนี้ได้เพราะว่าตั้งแต่สมัยเป็นนักเทศน์ ขอเล่ากันต่อไป ว่าพระนางมัทรีได้ทรงสดับดังนั้นแล้ว ก็ ให้ความอัดอั้นตันพระทัยก็คลายลง พอรู้ว่าพระเวสสันดรให้เป็นทานนี่ก็รู้สึกว่า ท่านจะไม่หนักใจมากนัก ทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่า เมื่อรู้ซะอย่างนี้แล้วที่แรกก็ไม่ทราบแค่ดีว่าดี เสืออาจจะไปกินคนอาจจะไปฆ่าตายก็ได้ เมื่อฟังพระเวสสันดรตรัสตามความเป็นจริงพระนางก็คลายความอัดอั้นตันใจลง เมื่อทรงระลึกถึงผลประโยชน์ที่สามีจะพึงปรารถนา และก็เห็นว่าภรรยานี่ก็ควรจะส่งเสริมด้วยความจริงใจ จึงได้กลับพระทัยให้เป็นปกติ แล้วก็ค่อยๆยินดีอนุโมทนา ตอนนี้ท่านบอกว่า ค่อยๆยินดีอนุโมทนา นี่แสดงว่าน้ำพระทัยของนางมัทรีนี่ยังห่วงลูกรักทั้งสองอยู่ แต่ได้ว่าเมื่อต้องการให้โมทนาก็พร้อมที่จะโมทนา ความโกรธความจริงถ้าไม่ได้โกรธความเสียใจคลายลงแต่มันยังไม่หมด อดจะคิดถึงลูกรักทั้งสองไม่ได้ จึงได้ทรงตรัส วาจาแกมค่อนขอดไปว่าโอ๋หนอน่าอัศจรรย์ พระองค์สามารถตัดใจยกปิยบุตรสุดที่รัก ให้เป็นทาสของพราหมณ์ไปนี่ก็สามารถจะทำได้นะเจ้าค่ะ พระเวสสันดรยังได้ทรงตรัสว่าน้องรัก นี่ทำไมจึงได้พูดอย่างนั้นล่ะน้องมัทรี ถ้าหากว่าพี่ไม่ยกให้ความได้ให้ด้วยความเสียสละจริงแล้ว เหตุอัศจรรย์ก็ไม่บังเกิดขึ้น และพระองค์ก็ทรงเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถึงกับแผ่นดินไหว สะเทือนขึ้นไปถึงพรหมโลกให้พระนางมัทรีฟัง พระนางฟังแล้วก็ค่อยๆแจ่มแจ้งในความรู้สึกในใจ คลายความโศกอะไรเสียสิ้น แล้วก็อนุโมทนามหาบริจาคทานของพระราชสวามีด้วยความจริงใจ เป็นนั้นว่าในตอนก่อนก็โมทนาด้วยการประชด ว่ากันง่ายๆ เพราะใจยังผูกพันอยู่ในลูกทั้งสอง เพราะทราบว่าที่สามีทำแบบนี้ก็เพื่อปรารถนาพระโพธิญาณ ไม่ได้หวังชื่อเสียงลาภยศแต่ประการใดตั้งใจอย่างเดียวคือเมื่อได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว นอพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ผู้มีใจแกล้ว จะได้สงเคราะห์บุคคลที่มีความทุกข์อยู่ในโลกให้มีความสุขโดยไม่จำกัดบุคคล ฉะนั้นหน้ามนพระนางมัทรี จึงได้ทรงยินดีในเรื่องนี้แต่ความจริงท่านก็ยินดีมาตลอด แต่ตอนนี้มันหนัก อ้าวพูดเพลินไปบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ยังไม่หมดเวลาแต่ว่าเอิญไปจบกันมัทรีซะพอดี ตอนนี้ก็มากันที่10กันที่10นี่เรียกว่าสักกบับ สักกะนี่หมายถึงพระอินทร์ เป็นนั้นว่าการสักกบับนี่เรื่องราวของท่านว่ายังไงฟังของท่านต่อไป ท่านกล่าวว่าเมื่อกษัตริย์ทั้งสองมีพระราชทัยชื่นชมสมนัส หมายความชื่นชมสมนัสยินดีในการให้ทานร่วมกันเป็นอันดีอย่างนั้นแล้ว เป็นอันว่าที่พระอาสน์ของท้าวสกะเทวราช ที่พระอาสน์นั้นก็ได้แก่บรรดุกพลศิลาอาสน์ ตามปกตินี่นิ่มเหมือนก็นั่งอยู่ที่เบาะและสำลีและเตียงสปริง เตียงสปริงอ่อนๆแต่คราวนี้แข็งกระด้างขึ้นมา จึงได้พิจารณาว่าอะไรหนอที่เป็นเหตุอย่างนี้ นี่หมายความว่าคนดีที่มีความดี ความดีคนดีก็คือคนมีบุญคนมีบุญก็คือคนมีความดีเพราะบุญแปลว่าดี แต่คนดีมีเหตุอันตรายจะพึงมีขึ้นและเหตุร้ายจะพึงมี เรียกว่าจะมีเหตุร้ายทำให้ใจลำบากทำให้กายลำบากแก้ไขไม่ได้ที่พระอาจคนเท้าสหัสนัยคือพระอินทร์ ที่เคยอ่อนก็แข็งกระด้างเหมือนศิลา จึงได้ทรงดำริว่านี่มันเรื่องอะไร แล้วท้าวสหัสนัยจอมเทวา จึงได้ทรงดำริว่า ต่อนนี้ไป อาจจะมีใครที่มีน้ำใจชั่วช้า เข้าไปหาท้าวเธอคือพระเวสสันดรแล้วก็ทูลของพระนางมัทรีไป เป็นเนื้อแท้จริงๆก็เรื่องจะต้องเป็นอย่างนี้หมายความว่าคนที่จะเกิดเป็นหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ และก็จะได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ก็จะต้องให้บทเป็นทานพัญญาเป็นทาน อานิสงส์อันนี้จึงจะประเสริฐเลิศพอที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในการต่อไปข้างหน้าได้ แล้วก็สำหรับพระเวสสันดรนี้ก็มาจากชั้นดุสิต เราเองเป็นคนเชิญให้พระองค์ไปเกิด เมื่อพระองค์ไปเกิดเพื่อปรารถนาพระโพธิญาณ จะบำเพ็ญบารมีให้เต็มที่ แต่ว่ามาคราวนี้พระองค์จะต้องลำบากมาก ถ้าหากว่ามีใครมาของพระนางมัทรีไป แต่ก็แน่ได้เกินว่าถ้าใครมาขอเมื่อไรพระองค์จะต้องพระราชทานให้ไม่มีปัญหา แต่ว่าเหตุสำคัญมันก็จะเกิดขึ้น นั่นก็คือว่าพระเวสสันดรจะถูกทอดทิ้งในป่าแต่องค์เดียว ในประการหนึ่งพระนางมัทรีนี้ก็เป็นคู่บุญบารมีของพระเวสสันดรตลอดมา พระนางมัทรียังสาวพระนางมัทรียังสวย การที่เขาจะขอไปเป็นคนรับใช้อย่างเดียวย่อมไม่มีประโยชน์ ประโยชน์ที่ต้องการคือก็ต้องการจะไปร่วมรักเป็นสามีภรรยา ก็พระนางมัทรีบำเพ็ญบารมีร่วมกับพระเวสสันดรมาเป็นอย่างดียิ่ง ยอดหญิงประเภทนี้ก็ไม่ควรจะร่วมรักกับคนที่ไม่มีความดี สม่ำเสมอพระเวสสันดร เป็นอันว่าพระอินทร์ก็ตัดสินใจว่านอกจากนี้ใช้และไอ้ป่านี้มันก็เป็นป่าใหญ่ เมื่อพระนางมัทรีถูกขอไปก็ไม่มีใครจะปฏิบัติ เหตุสำเร็จการนี้จะทำให้หน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ มีความลำบากยากที่จะบำเพ็ญบารมี เพื่อพระโพธิญาณให้ราบรื่นไปได้ ฉะนั้นจึงได้ทรงตัดสินพระทัย ว่าเราควรจะแปลงเพศไปเป็นพราหมณ์ ข้าไปทูลขอไว้สิก่อน แล้วก็ถวายคืนให้แก่ท้าวเธอไว้ เป็นการทำอานัตคือสัญญาและข้อบังคับ ตัดหนทางที่บุคคลอื่นจะมาขอสิก่อน เมื่อทรงดำริดังนี้แล้วจอมบพิตรอดิศร พอเวลาราตรีสว่างแจ้งก็ทรงแปลงเพศเป็นพราหมณ์ ไปปรากฏอยู่ในสำนักของพระเวสสันดรทันที หลังจากได้กล่าวสัมโมทนียกถาต้อนรับตามกันอัธยาศัยแล้ว ท้าวสกะจึงได้ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ข้าพเจ้าเป็นคนแก่ที่มาที่นี่ก็เพื่อจะทูลขอพระนางมัทรีมเหสีของพระองค์ ข้าพเจ้ามีความเชื่อเหลือเกินว่า ห้วงน้ำใหญ่ ย่อมไม่ขาดแห้งแล้งน้ำลงชั้นใด น้ำพระทัยของพระองค์ก็คงจะเป็นเช่นนั้น ขอพระองค์ได้ทรงโปรดยกพระนางมัทรี ผู้มีสิริโฉมเลิศนารีแก่ข้าพเจ้าเถิด สำหรับพระเวสสันดรไม่ได้ทรงสดับดังนั้นแล้วจึงได้กล่าวว่า พราหมณะดูก่อนพราหมณ์ เราน่ะยินดี ไม่ได้มีความหวาดหวั่นอย่างใดเลยเรื่องการบริจาคทาน เอาเถิดท่านพราหมณ์เราขอมอบให้แก่ท่านด้วยความเต็มใจ และเมื่อตรัสแล้วก็ทรงหยิบ พระคนโทน้ำหลั่งลงไปเหนือมือพราหมณ์ เพื่อเป็นการแสดงว่าได้ยกพระนางมัทรีให้แล้ว ท่านจึงได้กล่าวว่าท่านพราหมณ์เอ๋ย ในโลกนี้ก็มีอยู่สิ่งเดียวเท่านั้น ที่เรารักและปรารถนาอย่างยิ่งก็คือว่ามัทรี สิ่งนั้นก็คือ นี่ที่เรารักอยู่อย่างมากจริงๆก็คือพระนางมัทรี แต่สิ่งที่เรารักยิ่งไปกว่าพระนางมัทรีหรือบุคคลใดๆอื่นใดทั้งหมด เป็นความรักยิ่งกว่าชีวิตเราของเรานั้นสิ่งนั้นก็คือพระสัพพัญญุตญาณ อันเป็นคุณธรรมวิเศษสุด การที่เสียสละบุตรไปเมื่อวานนี้ ก็ไม่ใช่ว่าจะเกลียดจะชังบุตรก็หาไม่ได้ บุตรและธิดาเรามีความรักเหมือนดวงใจ แต่ได้ว่าถ้าบุตรและธิดาจะเป็นปัจจัยแห่งพระโพธิญาณเราก็ต้องการพระโพธิญาณ จึงได้ให้บุตรและธิดาของเราทั้งสองนั้นไปแก่พราหมณ์ สำหรับวันนี้ท่านมาขอมัทรี มัทรีนี้จะชี้ที่ว่าเราไม่รักไม่ได้เพราะมัทรีเป็นคนดีมาก ยามที่เรามีความทุกข์ความยากมัทรีก็ไม่ทอดทิ้ง จะหายอดหญิงที่มีความดีเยี่ยงพระนางมัทรีนี่ก็หายาก แต่ได้ว่าก็ไม่ใช่เราจะสิ้นซาก ในการบริจาคทาน ถึงแม้ว่าจะรักนางเพียงใดก็ตามที แต่ที่ว่าเราก็เห็นว่าพระสัมมาสัมโพธิญาณนี้มีความยิ่งใหญ่กว่า จึงได้กล้าเสียสละบริจาคของรักต่อชีวิตทั้งสองประการนี้ได้ หวังว่าท่านคงจะเข้าใจดี เมื่อทรงตรัสอย่างนี้แล้วก็ทรงพิสณูพระพักตร์ของพระนางวัดศรีว่า จะมีอาการปกติอย่างไรได้บ้าง ฝ่ายพระนางก็ทรงทราบในอัธยาศัยจึงได้ทูลว่า เช่นไหนยังได้ทรงเพ่งข้าพระบาทอย่างนั้นพระเจ้าค่ะ อันผ่อมฉันนี้เป็นสิทธิของพระองค์ผู้เป็นสามีทุกอย่าง เมื่อจะปรารถนาจะขายก็ขายได้ จะฆ่าก็ฆ่าได้ตามใจปรารถนา ขอจงอย่าได้ระแวงพระทัยอย่างใดเลยพระเจ้าค่ะ ตอนนี้ตอนท้องเรื่องพระเวสสันดรก็มักจะพูดกันแบบเพียงเนื้อเนื้อ เพราะว่าไม่ค่อยมีคำอธิบายนัก แต่บางตอนก็รู้สึกว่าจะไปเคาะเอาใจของใครเข้าบ้าง มาตอนนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทอีตอนนี้เคาะนิดหนึ่ง ขอเคาะหน่อยหนึ่ง ว่าท่านที่เคยได้ฟังพระบางท่าน บอกว่าเทวดาไม่มีสวรรค์ไม่มีโลกหน้าไม่มี แต่ว่าตอนนี้ท่านก็มาฟังเรื่องราวของพระเวสสันดร เรื่องชาดกนี้เขาถือว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสเอง และก็พระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยันเวลานี้พระองค์ตรัสในสมัยที่เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ถ้าหากว่าจะมาพูดกันตอนที่เป็นหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ ก็จะถือว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคนี้เป็นปุถุชน คนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลสมาพูดถึงเทวดาหรือพรหม มันอาจจะเฟ้อไปก็ได้ อาจจะเลอะเลือนเกินความเป็นจริงไปก็ได้ แต่เวลาที่ตรัสนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว และก็ทรงตรัสที่กรุงกบิลพัสมหานคร ในสมัยที่ไปโปรดจอมบพิตรอดิศรคือพระเจ้าสุโธทนะมหาราชและก็หมู่พระประโยรญาติ เป็นอันว่าเรื่องนี้พระพุทธเจ้าก็ยืนยันจอมเทวดาคือพระอินทร์ ว่าพระอินทร์ที่เป็นเทวดาใหญ่ก็เทวดาทั้งหมดนั้นมีจริง ท่านในฐานะท่านเป็นเทวราชาเป็นราชาของเทวดาทั้งหมด และก็ทำไมล่ะ เทวดาที่มียศเล็กกว่าพระองค์จะไม่มี นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท ฟังตอนนี้แล้วก็อย่าสงสัยต่อไปเลย ที่ว่ามีพระบางองค์เทศว่าเทวดาไม่มีพรหมไม่มีนะ เพิ่งทราบว่าพระสงฆ์ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานี้ ย่อมมีปฏิปทาแตกต่างกันอยู่สี่อย่าง คือหนึ่งสุขวิปัสสโก สองเตวิโชสามชลพิญโยสี่ปฏิสัมภิทัปปโต คือว่าสุขาวิปัสสโกนี้เป็นนักปฏิบัติคือทรงศีลทรงธรรม เหมือนกับคนหลับตาด้วยแล้วก็ผ้าดำผูกตาด้วยเดินเข้าไปในถ้ำมืดด้วย สามารถจะเดินถูกทางไปถึงจุดหมายปลายทางคือสำเร็จอรหัตผลได้ แต่ว่าความรู้พิเศษใดๆในเรื่องการเห็นผีเห็นเทวดาอันนี้ไม่มี เพราะไม่มีความรู้ประเภทนี้เลย ส่วนอีกสาม ลำดับคือเตวิโชชลพิญโยปฏิสัมภิทัปปโต เตวิโชนี่มีดวงใจเป็นทิพย์ สามารถเห็นผีเห็นเทวดาเห็นพรหมเห็นสัตว์นรก เห็นเปรตเห็นอสุรกาย ทุกอย่างได้ทั้งหมด เห็นได้แล้วก็คุยกันได้ สำหรับชลพิญโยนอกจากเห็นแล้วมีฤทธิ์เหาะเหินในอากาศได้เนรมิตอะไรต่างๆได้ สำหรับปฏิสัมภิทัปปโตมีความสามารถเท่ากับเตวิโชกับชลพิญโยบวกกัน และเพิ่มด้วยความฉลาดยิ่งกว่านั้นมีความฉลาดเปรื่องปราดมาก เป็นอันว่าคนที่เขามีความฉลาด อย่างกับนักปราชญ์ของบรรดาพวกนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลาย นั่นที่เขามีความฉลาดจริง ถ้าใครไปถามอะไรของเขาในเรื่องวิทยาศาสตร์ ที่เขายังไม่สามารถจะค้นคว้าได้เขาก็ไม่ปฏิเสธ เขาไม่จะตอบว่าสิ่งนี้ยังค้นไม่พบ แต่ได้ว่าบรรดานักวิทยาศาสตร์ใหญ่ๆที่มีความเก่งกล้า เขายืนยันพระพุทธศาสนาว่าเป็นพุทธศาสนานี่ตรงตามความเป็นจริง แล้วเข้ากันได้กับทุกสิ่งที่สามารถจะพิสูจน์ได้ รวมความว่าเข้ากับนักวิทยาศาสตร์ได้ เวลานี้ก็มีด็อกเตอร์ในฝ่ายวิทยาศาสตร์ของไทย มีความคนนี้รู้สึกมีความสามารถมาก ท่านไปเจริญพระกรรมฐานกับพระอะไรก็ไม่ทราบ ท่านบอกว่าท่านได้มโนมยิทธิมีฤทธิ์ทางใจ ท่านก็ยืนยันว่าเรื่องความเป็นไปของพุทธศาสนา ที่กล่าวว่านรกมีจริง เปรตมีจริงอสุรกายมีจริงเทวดามีจริงพรหมมีจริงนิพพานนี่เรื่องจริง ทั้งหมดเป็นเรื่องจริงพระฝึกให้ท่านได้ และท่านก็ตั้งใจเวลานี้กำลังฝึกฝนคนของท่าน และท่านตั้งใจว่าจะเอาความรู้นี้ไปแนะนำกับนักวิทยาศาสตร์ในต่างประเทศ ที่คงจะเป็นพวกเพื่อนที่เรียนมาร่วมกัน ให้มีความเข้าใจในพระพุทธศาสนา นี่นักวิทยาศาสตร์จริงๆที่เป็นขั้นด็อกเตอร์ถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ นี่ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจึงเข้าใจว่าพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานี้ ขอได้โปรดจงอย่าคิดว่าจะมีความสามารถเท่ากัน แต่ความสามารถที่จะตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารสามารถจะเท่ากันได้ คือทั้งสี่ประการที่กล่าวมานั้นอาจจะเป็นพระโสดาบันเหมือนกันได้ จะเป็นพระสกิทาคามีเหมือนกันก็ได้ จะเป็นพระอนาคามีเหมือนกันก็ได้ จะเป็นอรหันต์เหมือนกันก็ได้ แต่ว่าเป็นเหมือนกันในขั้นตัดกิเลส แต่ความสามารถพิเศษไม่เหมือนกัน ฉะนั้นขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน ที่ฟังมาอย่างนั้นแล้วจงอย่าสะเทือนใจ โปรดเข้าใจว่าพระที่ได้กล่าวอย่างนั้น ท่านอาจจะปฏิบัติมาในขั้นสายสุขวิปัสสโก แต่ว่าก็น่าคิดอยู่นิดหนึ่งว่าท่านจะปฏิบัติแบบไหนนั้นไม่สำคัญ ส่วนที่มีความสำคัญจริงๆว่าทำไมถึงจะตั้งใจคัดค้านคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การคัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นเดียรถีย์ คือไม่ยอมรับนับถือว่าเป็นสาวกของพระองค์ ก็เป็นอันว่าถ้าพูดถึงจุดนี้ ก็เป็นว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ทำลายความดีของพระพุทธศาสนา และก็แยกตนออกจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ยอมรับนับถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาคือครูสอนตน ทั้งนี้เพราะอะไรถ้าหากว่าเขายังมีความเคารพในองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาแล้ว เขาคงไม่โจมตีองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ว่าเทวดาไม่มีพรหมไม่มีโลกหน้าไม่มี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าองค์สมเด็จพระจินสีทรงยืนยัน แม้ในเรื่องราวของพระเวสสันดรที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านกำลังฟังอยู่ อันนี้องค์สมเด็จพระบรมครูก็ทรงยืนยันว่ามีจริงเวลานี้ก็พูดถึงเรื่องเทวดาคือพระอินทร์ และเทวดาคือพระอินทร์องค์นี้ก็เป็นคนอัญทูลเชิญสมเด็จพระจินสีให้มาเกิด และก็ติดตามสงเคราะห์ด้วยการทั้งปวงอรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท วันนี้ถ้าหากบังเอิญจะไปกระทบใจใครเขาบ้าง <coughs> ก็ต้องขออภัย <coughs> แต่ถ้าว่าก็ต้องถือว่ามันเป็นสิ่งที่เว้นกันไม่ได้เพื่อความเข้าใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท การพูดนี่ไม่มีเจตนาเหน็บแนมใคร แต่ว่าใครจะไปสะเทือนใจก็ต้องขออภัยด้วย มองดูเวลาท่านหลายหมดเวลาเสียแล้ว ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี